Yeah คำเตือน motherfucker สิบแปด ปีขึ้นไปเปรอะเปรอะ รายการนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาหลากหลายมากมายที่มันหยาบคายนั่นก็หยาบคายนี่ก็หยาบคายแล้วมาเตือนคุณคุณก่อนที่จะดูอย่างน้อยถ้ามันดูถ้าไม่เห็นมันเป็นแบบเนี้ยมันพูดแบบเนี้ยก็จะได้เข้าใจเนื้อหาข้างในส่วนใหญ่มันก็เป็นแบบเนี้ยไม่ได้ทำมาเพื่อเหมาะสมกับคนตัวเล็กๆไอ้ที่มันเด็กๆไอ้ที่มันยังเล็กไอ้ที่มันยังไม่เข้าใจเลยว่าอะไรอะไรมันเป็นยังไงตัดสินด้วยตัวเองยังไม่ได้ทางรายการจึงขอว่าให้ผู้ปกครองมาช่วยเช็ค
กราบสวัสดีคนดูทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราพบกันอีกเช่นเคยกับ สล็อต พี จี นะ วันนี้เราจะมารีวิวเกมใหม่ชื่อเกมว่า Speed Winner นะ รถซิ่งของเรานั่นเองกดเริ่มไปเร็วครับ เรา รอบที่แล้ว เอ้ยไม่ใช่รอบที่แล้วสิ อันนี้ผมเล่นนอกรอบไปนะคนดูมาลองเกมใหม่แตกซื้อที่พันห้าแตกไปห้าพันก็ เราได้ลุ้นตัวคูณนะครับ เกมนี้เดี๋ยวเราให้ดูรายจ่ายกันนิดนึงนะครับ ตามนี้ครับ ตัวแพงที่สุดก็จะเป็นรถล้อหัวจ่ายถุงมือ ประแจ เอ เค คิว เจ สิบนะครับรายจ่ายก็จะราคาต่างกันริบลิ่วกันเลยเนาะตัวคูณ มา ตัวคูณที่จ่ายใน free game ก็จะเพิ่มตัวคูณให้เราถาวรนะคนดู แล้วก็ free game ใช้สี่ scatter ในการเข้า free game แนะนำให้ซื้อนะครับคนดูเพราะว่า พวกเกม Mega Way เนี่ย สาม free game สามตัวว่าเข้ายากแล้วสี่ตัวนี้ยิ่งเข้ายากไปอีกครับ มันก็เลยมีฟีเจอร์ซื้อมาให้เนาะถ้าซื้อได้ก็แนะนำให้ซื้อกับ Mega Way ครับ เรื่องจ่าย วิธีจ่ายจากซ้ายไปขวาเหมือนเกมทั่วไปเนาะก็ถือว่าเป็นเกมที่ตัวคูณได้ลุ้นมากเลยวันนี้เราก็จะมาซื้อกันให้ดูก่อนว่าอยากเปิด fast เพื่อเปิดเทอร์โบเพื่อความรวดเร็วนะครับคุณดูครับกดไปเลยครับผม ตอนที่เล่นนอกรอบไปคลิปเสียงมันมีปัญหาคนดูก็เลยไม่ได้ซื้อไม่ได้ลงคลิปให้ดูกันนะครับ โอเคครับคูณสามมาเราก็ได้ คูณสามทิ้งไว้เลยนะ แล้วถ้ามีตัวจ่ายมันก็จะเอามาคูณกับตัวคูณของเรานะเคแถวสองได้ไหม โอเคได้อยู่เป็นถุงมือแถวแรกได้หรือเปล่ายังไม่ได้นะเราต้องการตัวคูณเพิ่มนะครับคนดูไม้ที่แล้วเราซื้อเนี่ยเราได้ตัวคูณคูณยี่สิบเลยนะ มันมาดอกเดียวจริงๆคนดูดอกเดียวเนี่ยถือว่ากำไรเลยขอแค่มันจ่ายดอกเดียวครับแต่ตัวคูณเราต้องเยอะนะ รอบนี้ ยับยับไปก่อนครับซื้อกันไปอีกไม้ครับผมดอกนี้ได้สี่ตัวนะ ซื้อ scatter หนึ่งตัวจะได้เพิ่มอีกสองหมุนนะครับคนดูครับเกมนี้ได้ลุ้นที่ตัวคูณนะครับคนดู ตัวคูณมันจะมาพร้อมกับ ตัวโอ้โหคูณยี่สิบเอ็ดคนอีกสี่หมุนขอแค่มันจ่ายครับ คูณหนักจริงๆขอแค่มันจ่าย กับแจมันจ่ายน้อยไปหน่อยนะโอเคตัวเคมาอยู่ครับ เราลองนึกว่ามันจ่ายแล้วเมกาเววิธีจ่ายมันเยอะๆนะครับคนดูบอกเลยบันเทิงกับบิ๊กวินมาหนึ่งดอกครับแปดร้อยห้าสิบนี่ขนาดมันจ่ายสองสามตัวนะคนดู เราลองนึกว่ามันจ่ายเต็มแผงห้าแถวหกแถวนะบอกเลยครับรู้เรื่องครับ โอเคคูณสามมาเป็นคูณยี่สิบสี่แต่ยังไม่มีตัวจ่ายนะครับกับอีกหนึ่งหมุนที่เหลือเป็น Y เชื่อมได้ตัว K ตัวสามแถวก็จึงจะวิจารวิธีจ่ายเยอะครับคนดูครับกดไปเลยครับ หนึ่งพันสี่สิบสี่ นะ โดยรวมเรามาไม้นี่เราได้กำไรนะแต่โดยรวมเรายังขาดทุนอยู่กดซื้อไปอีกไม้ครับผมทุนเรามาทั้งหมด สองหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาทเนาะ ขาดทุนอยู่นิดหน่อยครับไม่เจ็บมากก็ไม่แย่ครับบอกเลยครับว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าสนใจมากครับคนดูครับเวลามันแตกมันแตกหนักจริงๆครับผม รอบนี้ตัวคูณยังไม่มานะมีตัวจ่ายครับประแจแถวสองได้ไหมยังไม่ได้ เนี่ยประแจมาเยอะมากเลยเราลองนึกตัวคูณเยอะนะคุณดู อันนี้ยังไม่มีตัวคูณนะ โอเคได้คูณสองก็ยังดีครับ ลองเนี่ยคูณเยอะมันไม่จ่ายอีกแล้วคนดูใช่หรือเปล่า พอพอคูณน้อยๆนี่จ่ายดีเหลือเกิน ไม่จ่ายนะได้แค่คูณสองไปใจโอเคได้ไปใจเยอะมาปลอบใจก็ยังดีครับ โอเคยังไงไปใจแถวไม่ได้นะ มีโอกาสได้ free game พร้อม free game นะครับตัวรีแบบ scatter ลงจบที่หกหกหกครับโอ้โหเลขอะไรครับเนี่ยเหมือนคำนวณมา ซื้อไปอีกไม้ที่สามครับผมรอบนี้เท่าไหร่ครับ รอบนี้ หก scatter นะคุณดูได้สิบสองหมุนเลยทีเดียวไม่แตกให้มันรู้ไปสิครับ คูณแปดมาก่อนนะคือ standby standby ไว้แล้วนะครับ คูณแปดก็เลยนะคนดูแล้วเกิดมันมาวิธีจ่ายเยอะๆเหมือนเมื่อกี้นะ ยังไงเกมใหม่ให้เขารู้ไปหน่อยว่าเอง มาใหม่แล้วมีดีหรือเปล่าโชว์ให้เขาดูหน่อยดิ คูณสิบหกเข้าไปแล้วนะเราเหลือแค่รอแค่ตัวจ่ายนะครับคนดูครับ อย่าบอกนะคูณเยอะเท่ากับไม่จ่าย โอเคตัว Q จ่ายอยู่แล้วสี่แถวนะ เก้าครับผม ขอตัวจ่ายแบบไม้เมื่อกี้นะคุณดูบอกเลยเรื่องสามหมุนที่เหลือยังไงเอ่ย โอเคยังขึ้นอยู่นะถ้าถูกมันขึ้นก็ได้เป็นเลขสิบนะคนดูตัวเคสวย โอเคแถวสาม ไม่ได้มาประมาณนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มีกำไรอีกแล้วนะ ไม้สุดท้ายขอไม้สุดท้ายแล้วนะ โอ้สิบมันตัวคูณตัวคูณมันเยอะไปมันเลยไม่อยากจ่ายครับผมดู สิบสองหมุนนะ ได้มาพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดเท่านั้นเองเราย้ำอ่ะย้ำมากันคูณแค่สิบหมุนนะตัวกำไรที่โอเค รอบนี้ พันสิบแปด ไม่จ่ายครับคนดูตัวคูณเรามีแล้วนะ โอเคสามารถจะเพิ่มไม่ได้ก็หมุนเพิ่มมันต้องใช้สี่ในการเอา ฟีเจอร์เพิ่ม อีกห้าหมุนครับผมตัวเคจ่ายนะมีตัวอะไรเข้าอีกไม่รู้ตัวเลขสิบนะ เนี่ยประแจเวลามันจ่ายเยอะๆเนี่ย โอเคคูณสิบเอ็ดได้อยู่ครับผม ประแจยังจ่ายเลขสิบหกแถวขาดแค่แถวแรกถ้ามันไม่มานะคนดูไม่งั้นเดือดเดือดอยู่นะ เลขสิบมันเยอะมากคนดู หกร้อยเก้าสิบสองโอเคเรามีมีกำไรนะครับ ขอแค่จ่าย ตัวสิบเอ็ดเต็มช่อง ให้บิ๊กวินนะขนาดตัวเจเยอะขนาดนี้ โอเคจบไปที่สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองถือเป็นเกมว่าที่น่าสนใจนะคนดู โอเคผมขอรีวิวไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็เล่นรีวิวให้ดีก่อนนะว่าผมว่า เป็นเกมที่น่าสนใจนะคนดูตัวคูณมันเดือดมากเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ